สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนเกษตรกรทุกท่านเลยนะครับ หลังจากที่เรา ผ่านอุปสรรคอะไรต่างๆ มามากมายนะครับ เดี๋ยววันนี้ผม มีคลิปหนึ่งนะครับ เป็นคลิปผ่อนคลายนะครับ ท่านไม่ต้องคิดอะไรมาก เดี๋ยวผมจะให้ดูนะครับ คลิปนี้เป็นมิติใหม่นะครับของการแต้มหอมนะครับ เดี๋ยวผมจะให้ดูนะครับ ก็ให้เพื่อนๆ เกษตรกรทุกท่านนะครับ สังเกตถึงลักษณะการแต้มหอมของเขาคนนั้นนะครับ ว่ามัน เป็นยังไงแตกจากคนอื่นขนาดไหนนะครับ ก็คลิปนี้เป็นคลิปผ่อนคลายนะครับ ไม่ต้องคิดอะไรมากนะครับ ให้สังเกตไปถึง ลักษณะการแต้มนะครับ ดูครับเพื่อนเห็นอะไรไหมครับ นี่แหละครับ มิติใหม่ ของการแต้มหอมดูท่านั่งนะครับ ดูท่านั่ง ดูเดี๋ยวดู ท่าขยับตัวนะครับ อย่างว่าละครับ ทำนานๆมันก็ปวดเมื่อยนะครับ เพื่อนๆท่านใดสนใจก็ ลองเอาไปทำได้นะครับ อันนี้ขอเน้นย้ำนะครับ เฉพาะดินร่วนปนดินทรายนะครับ ดินเหนียวก็ คงต้องรดน้ำก่อนคงจะทำไม่ได้นะครับ ครับใจมันรักครับทำไงได้ครับ งานก็อยากทำขาก็ปวดครับโอเคครับ สวัสดีครับ